โอ้ จุดแล้วนะครับ คุณเบิ้งคุณพระเจ้าจุดแล้วนะ <coughs> โอ้คนบยานเลยนะครับ คนบยานเลยสิบล้าน โอ้อันตรายมากเลยนะครับบังนี้ ขอนั่งก่อน โอ้สุดยอดนะครับไล่สิบล้านบั้งแรกนะครับ สุดยอดเลยร่มจะกลางบ่ ร่มกลาง เย้ สุดยอดเลยนะครับ สิบล้านนะครับสมบูรณ์สุดยอดเลยนะครับ ซุ้มกิ่งทองนะครับจะไล่สิบล้านบั้งแรกนะครับ สวยงาม ตะไลสิบล้านนะครับ ตะไลสิบล้านนะครับขึ้นนะครับกำลังลงนะครับ เสียไป เสียไปสิบล้านแห่งคนแห่งเขาไก่
โอ้ของใหญ่มันขึ้นดีนะ บังใหญ่มันขึ้นดีมานี่ห่วย ของใหญ่มากขึ้น